นี่คือคลองพระโขนงนะครับ พี่น้องครับ พระโขนงนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับปลาบ้อนบัวๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวย นี่ครับสวยงามเลยนะครับพี่น้องครับ ครับ นี่คือคลองพระโขนงคลองเตยนะฮะ น้ำตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับเนี่ยนะครับปลาบอนบัวๆ นะครับตรงนี้ก็บนวัดสะพานนะครับนี่ก็คือวัดสะพานนะครับ นี่ก็คือบนวัดสะพานนะครับก็คือบนสะพานวัดสะพานนะฮะนี่นะ อยู่ใต้ทางด่วนนะครับ ผ่านรถวิ่งนะฮะ สวยครับก็จะเห็นเรือดูดทรายนะฮะ นี่นะครับน้ำใสปิ้งเลยครับปลาก็เยอะด้วยนะฮะเนี่ยบอดบัว สวยงามครับติดตามไว้ครับผมจะพาถ่ายดูคลองในกรุงเทพถนนหนทางนะครับ ไปเรื่อยนะครับผมนี่นะครับสวยงาม Beautiful beautiful โอ้อาลังมามึงไล่ให้แน่ อัปลังมามึงไล่ให้แน่อัปลัง อัปลังดังโม โอ้ โอ้ ยาสิขีที่ไรลาย โอ้ย ขันอยากถ้าให้มึงกับเฝ้ากดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ไป ให้คนอื่นเห็นน้ำยาเสเบิงแต่ตักพองลายเด้อ ใจพนมบ่โด่งดัง จักเสียดหยังใหม่มึง ก็เลยถ่ายของถ่ายน้ำมาให้เจ้าท่านผู้ชม ท่านเจ้าบ่นิยม กะจักสิว่าจังไหนแล้ว ให้เจ้าซอยเบิงซอยแยงส่องสายพนม จะขอร้อง ขอร้อง กะจังได้ขอร้องให้เจ้าซอยกดไลค์กดแชร์อีแม่อีพ่อ พ่อปู่แม่ย่าเอ๋ย ให้เจ้าดอกมาเมืองน้ำกันแน่ สวยงามครับสวยงามครับ นี่ครับ สะพาน พระโขนงคลองเตยนะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับตอนนี้รถลาวิ่งนะครับตอนช่วงเย็นนะครับบนวัดสะพานนะครับ วิวบรรยากาศสวยงามทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับดูนะครับ โอ้ปลากระบอนบัวบัวบัวนะครับปลาเยอะนะครับเนี่ยนะครับ ปลาเยอะเลยครับ ปลาสวายตัวใหญ่นั่นเลยครับ ครับ สวยงาม beautiful beautiful สวยงามครับน้ำใสปิ๊งๆเลยครับผมสวยที่สุดเลยนะครับ ว้าว beautiful beautiful โอ้ยบักฝรั่งเอ้ยมาเมืองทิพย์คอยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คอยแน่อย่าที่ขี่ที่ลาย เอาอย่าลืมติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับถ่ายให้มึงประมาณนี้แหละนะครับ ความสวยงามของคลองพระโขนงคลองเตยสวยงามนะครับ beautiful beautiful อ่ะ fish big big อ่ะ fish big big fish big big fish สบาย big big นะครับ fish สบาย big big มีแต่ตัวต่อแค้นต่อขา fish สบาย big big นะครับ มีแต่ตัวเท่าแค้นเท่าข้าเลยนะครับเนี่ยนะครับโอ้มีเรือแว่นนะครับ ว้าว beautiful beautiful.